สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารินะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะหายหน้าหายตาไปนานนะคะ ก็อาจจะอัพคลิปช้าหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ามารินะคะได้คลอดน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ได้พักร่างกายยาวเลยนะคะ เนื่องจากว่ามารินะคะได้ผ่าคลอดแบบฉุกเฉินนะคะ ก็เลยพักยาวสักหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะมาริก็ได้เป็นคุณแม่แบบ full time เลยค่ะ แต่ก็กลัวพี่ๆนะคะ คิดถึงมารินะคะ ก็เลยได้อัพคลิปให้พี่ๆได้หายคิดถึงกันสักหน่อยนะคะ และก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ พี่ๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมนะคะ หมูแม่พันธุ์นะคะ ถึงคลอดลูกยาก และก็แท้งนะคะในช่วงระยะท้ายๆของการตั้งครรภ์นะคะ พอดีเรื่องนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์โดยตรงนะคะของมะลิด้วยนะคะ ก็คือว่าหมูแม่พันธุ์นะคะ เป็นสัตว์แล้วก็ได้ทำการผสมปกติเลยนะคะ จนถึงวันคลอดนะคะ แม่พันธุ์นะคะ พยายามเบ่งอยู่หลายครั้งนะคะ แต่ว่าลูกก็ไม่ออกมานะคะ จนเวลานะคะผ่านไปประมาณ 30 นาทีค่ะ ก็ไม่ยอมออกนะคะ เลยตัดสินใจล้วงนะคะ เพื่อเช็คดูว่า ลูกหมูนะคะเขายังมีชีวิตรอดอยู่ไหมนะคะ ปรากฏว่าล้วงเข้าไปได้แค่ประมาณฝ่ามือเดียวของเราเนี่ยนะคะ เข้าไปช่องเชิงกรานนะคะ คือแคบมากค่ะ พอผ่านเข้าไปได้นิดหน่อยนะคะ ก็เจอลูกหมูแล้วค่ะ แล้วก็ลูกหมูนะคะ ก็ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ แต่พอจะล้วงลูกหมูออกมานะคะ กลับผ่านเชิงกรานไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าหัวลูกหมูนะคะ ใหญ่กว่าเชิงกรานค่ะ ทีนี้แหละค่ะ คืองานช้างของแท้นะคะ นาทีนั้นนะคะต้องเลือกแล้วนะคะว่าจะช่วยแม่หรือว่าช่วยลูกนะคะ และช่วงเวลานั้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะช่วยแม่หมูนะคะ โดยเอาลูกออกมาโดยวิธีไหนนั้นนะคะมะลิขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ เอาเป็นว่า ลูกนะคะไม่รอดสักตัวค่ะ พี่ๆก็พอเข้าใจเนาะว่าลูกไม่รอดสักตัวคือวิธีไหนนะคะ และหลังจากนั้นได้ไม่นานนะคะ แม่พันธุ์ตัวนี้นะคะก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะ เนื่องจากเสียเลือดเยอะนะคะ และลูกที่เราล้วงออกมานะคะ ที่คิดว่าล้วงออกมาแล้วทั้งหมดนะคะ จริงๆแล้วนะคะยังมีค้างอยู่อีก2ตัวนะคะ ที่ออกมาไม่ได้นะคะ และตอนที่เราล้วงเราก็คว้านหาเต็มที่แล้วนะคะ ก็ไม่เจอนะคะ เลยทำให้ลูกหมู2ตัวนั้นนะคะ เน่าตายในท้องของแม่พันธุ์ค่ะ และร่างกายของแม่พันธุ์นะคะ เหมือนจะไม่สามารถขับออกมาได้นะคะ เลยทำให้แม่หมูนะคะ ตายตามลูกไปค่ะ และลูกหมูที่มะลิล้วงออกมานะคะ น้ำหนักแรกคลอดคือเยอะนะคะ คือประมาณ 1.9 ถึง 2.1 กิโลกรัมเลยนะคะ ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนี้นะคะ จากที่มาริวิเคราะห์มาแล้วนะคะ คือ 1 เป็นแม่พันธุ์สาวแล้วก็โครงสร้างภายในของเขานะคะ เรานะคะก็ไม่ทราบนะคะว่าเชิงกรานมันจะแคบนะคะ จนเรานะคะจะต้องแบมือผ่านเชิงกรานเข้าไปขนาดนั้นนะคะ ข้อ 2 นะคะ หุ่นแม่พันธุ์ก่อนผสมนะคะ ค่อนข้างอ้วนนะคะ เจ้าเนื้อเลยล่ะค่ะ และข้อ 3 นะคะก็คือช่วงท้องนะคะ ให้อาหารเยอะเกินไป และนี่นะคะก็คือสาเหตุที่แม่พันธุ์นะคะคลอดลูกยากที่มะลิเจอมานะคะ และสาเหตุนะคะที่แม่พันธุ์ชอบแท้งในช่วงระยะท้ายๆของการตั้งท้องนะคะ ที่มะลิเจอมานะคะ อาจจะไม่ได้ควบคุมทั้งหมดนะคะ เพราะเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ บางคนอาจจะเจอเคสที่ต่างกันออกไปนะคะ เคสที่มะลิเจอนะคะ ก็คือแม่พันธุ์มีไข้ในช่วงท้ายๆของการคลอดลูก รักษายังไงนะคะ ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ ฉีดยาลดไข้นะคะ ทุกๆ 6 ชั่วโมง อาการก็ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ และก็พยายามจับๆคลำๆนะคะ ที่ท้องแม่พันธุ์อยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อเช็คนะคะว่าลูกหมูยังดิ้นอยู่ไหม แรกๆนะคะ ก็ดิ้นปกติดีค่ะ หลังจากเป็นไข้ได้ประมาณ 2-3 วันนะคะ ลองจับเช็คที่ท้องแม่พันธุ์ดู เหมือนทุกรอบเลยค่ะ ปรากฏว่านะคะ ไม่เจอลูกดิ้นเลยนะคะ เริ่มใจเสียมากๆเลยค่ะ จนมาถึงวันที่หมูแม่พันธุ์ตัวนี้คลอดนะคะ แม่พันธุ์ก็คลอดตามปกติค่ะ แต่ลูกในท้องนะคะก็คือไม่รอดสักตัว เคสนี้นะคะ จากการสังเกตก็คืออากาศช่วงนั้นนะคะ คือร้อน เลยอาบน้ำให้หมูแม่พันธุ์บ่อยนะคะ เพราะว่ากลัวแม่พันธุ์ร้อน แต่ด้วยที่ติดตั้งกรงคลอดนะคะ อยู่ในทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ติดตั้งใกล้กับผนังปูนนะคะ ทำให้หมูแม่พันธุ์ตัวนี้นะคะ ได้รับความร้อนมากเกินไป มากกว่าแม่พันธุ์ตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็บวกด้วยอาบน้ำบ่อยนะคะ จนให้ร่างกายปรับสภาพอากาศไม่ทันนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นอะไรประมาณนี้นะคะ จนทำให้เกิดอาการป่วย และผลที่ตามมานะคะ ก็คือแท้งในช่วงระยะท้ายๆของการตั้งท้องนะคะ ลูกหมูที่ออกมานะคะ ก็คือสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ แต่ไม่รอดสักตัวค่ะ แล้วก็อยากฝากให้พี่ๆเลี้ยงหมูทุกท่านนะคะ ดูทิศทางการติดตั้งกรงต่างๆนะคะ ของหมูเราด้วยนะคะ ว่าอยู่ในทิศทางที่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ หากเราอยู่บริเวณนั้นนะคะ แล้วเราเย็นสบาย หมูเราก็เย็นสบายนะคะ แต่ว่าหากเราอยู่แล้วเราร้อนนะคะ หมูเราก็ไม่ต่างจากเรามากหรอกค่ะ และยิ่งหมูไม่มีต่อมเหงื่อนะคะ เพื่อระบายความร้อนเหมือนคนเรานะคะ ยิ่งหนักเลยนะคะ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ และหากพี่ๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้กับมะลิด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ